สวัสดีครับพี่น้องครับ โอ้หลังจากที่เมื่อคืนนี้ครับ มารายงาน ไอ้เนี้ยเลยครับคน รถหมอลำกะไอ้เนี้ยคือกันครับ ติด สี่ห้าคัน โอ้แต่ละแผลมีแต่บักสาหัสสาหัส เสาไฟก็ได้แบกเอาพี่น้องเอ้ยถอยมาบ่ได้ ครับเหลือรถลำโพงครับคันสุดท้าย ที่เหลือผมดึงขึ้นมาเบิดละ เพราะว่ารถมันหนักผมถอยมาหนีบ่ได้ครับ รถป่าวันเราเบากว่าหมู่ เบากว่าหมู่เราสามารถเหยียบท่อเหยียบอย่างนั้นอันนี้ท่อมันน้อยนะ พวกผมเลยบ่อยากมา ท่อระบายน้ำนี่แหละพี่น้อง ล่อตรงๆล่อตรงๆบอกมันล่อตรงด้วย เลยไปเลยไปเลย เลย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  อ้าว โอ้ รอดแล้วพี่น้องเอ้ยอยู่ถึงปูนได้ก็แตกโอ้ย จักที่ว่าจังได ก็ว่ามันมาอยู่ดีอยู่ถึกหม่องละ ครับ อยู่ปูนก็แตกคือเก่า แนวรถมันหนักเนาะปูนเพิ่นก็ลาดไว้ แค่พออยู่ซื่อเนาะ พอคนมาอยู่แลดไว้ซื่อ เออเนี่ยเอา
ไปมาไปมา
ออกไปไหนละจัง
ขึ้นขึ้นขึ้นตรงมาก่อนอย่าพอหักตรงมาก่อน ตรงมาตรงมาตรงมา ตรงมาตรงมาตรงมา อีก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  อีก ตรงมาตรงมาอย่าพอหักเอาขวาขวาหน่อยหน่อยขวาหน่อยหน่อยมาเนี่ย
มัน
ขวา ขวาขวาขวา เอาเดินหน้าได้เลยหักซ้ายเอา
หน้าซ้ายเลย
ซ้ายเลยซ้ายเลย
บ่ต้องออกตัวแหงดอกเด้อค่อย
มามามาปะวันออกก่อนก็ได้มา
เอาไว้นะน้องมันพามา อะไรวะ ไม่อยากว่าเออวันอยู่บำรุงมาเลย
เอาเอากระติกน้ำออกแม่เดี๋ยวบ่ได้ให้รถถอยดากเขาเลย รถถอยดากเขาเลย ไว้ไว้เสาไฟเลย โอ้ยหมอลำเลิกแต่ตีหนึ่งพี่น้องเลย หักก็แล้ว แล้วก็แล้วหกโมง ปกติแล้วตีสี่กว่านะ รถรถเข้ามาได้ ถอยเข้าได้เทีละคันสองคันแล้วก็รถก็ติดมาด้วยนะ เที่ยวติดเที่ยวดึงกูดึงกัน โอ้ ตั้งแต่ยามตั้งก็ได้มาเก็บตะปูได้มาเก็บปูนห้อง เพื่อให้รถเหยียบเข้ามาตั้งเวทีได้โอ้ย นี่แหละ นี่ยังคะ แม่นบ่
แม่นเอาไปไหม ลืม
เอาคือ
ข้างเดียวที่เอาอ่ะ
แสดงว่าล้อล้อคู่แม่นบ่เนี่ย
แม่น บ่มีครูตัวนี้ เขารักคู่ไปแล้ว
<laughs> เอาเร็วเร็วเร็วบ่เอารถมา โอ้ยเบิ่งหน้าเวทีพี่น้องอย่าลืมอย่าลืมสเตจนะนะบทลากออกไปไว้อยู่พุ่นก่อนดู ลากออกไปไว้พุ่นก่อน มันไปแล้ว โอ้สภาพ เอาเลย ได้สู้กันอยู่ สามสิบ งานนึงดอก ครับ ปกติเฮานี่ อยากเฮ็ดแล้วเร็วๆเพราะว่างานในกรุงเทพรถมันหลายครับ ยามเราออกไปมันยาก เฮ้ย มีเวลาบ่วะเนี่ย เฮ้ยเส้นนี้ เอ๊ะบ่แน่นะเส้นนี้ เอาเร็ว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 เฮ้ย มันมีเวลาบ่วะ บ่แน่เลยเนี่ย เอาเร็ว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  เฮ้ยเร็ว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 ก็นั่นเร็วหามันมีเวลาเร็ว ไปนี่ตะวันโซนสามแยกเลี้ยวขวาขึ้นด่วนเลย ไปเร็ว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  บ่รู้ว่ามันให้ขึ้นบางใดใกล้ไปเลย เร็วเร็วเร็วขึ้นไปสี่ห้าหกคนขึ้นไปเร็วคุมขึ้นไปมึงลงมายัง ไปเร็วเร็วโดดขึ้นรถเลยบ่ต้องล้างแขนล้างขาไปเลย บ่ล้างบ่ล้างอันนี้ก็ฉี่ตมแล้วเนี่ย มัดมักสะอาดอย่างนี้นี่ตะวันจำตัวเลย ไปรถเอาบ่มีประโยชน์มาได้ยกอย่างไม่อยู่อย่าง เร็ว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 ขนาด อ่าบ่หมุนหลายไว้อ่ะ เร็วเร็วเร็ว เร็วขึ้นเฝ้าไปเร็วเร็ว บ่ต้องล่างหน้าล่างตัวเด้อมือเนี่ยไปก่อน เร็วเดียเร็วกันนันเดีย ไปเร็วขึ้นรถเลย ไหนไอ้คิมเนี่ย ฮะ
แล้วรอรอมันไปหันก่อน
โอ้ยมันออกได้อยู่แล้ว โอ้ยออกมานี่ก็จบแล้วเนี่ย ไปเอาแม่เดี๋ยวก็ยกไปพ่อไม่คิมพอดีเห็นวะ เอาบางนั้นมายืนยังนี่ไปแม่ ให้พวกเกี้ยวของไปเลย
ไปเลยมันบอก
เออบ่มีเวลายังหาเลยมันเบิดเวลาแล้วไปเร็วไปเร็วฮานมีเวลาเร็ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมูเล่นมึงเดี๋ยวเดี๋ยวก็ เดี๋ยวไปฮอดพุ่นก่อนมึง โอ้ย เก็บเวทีไกลแล้วฝนตกลงมาเซ้ยพี่น้องไอ้ครึ่งชั่วโมงสุดท้าย เอ้ยเทวดาก็ได้เนาะ จืดเลย ไปเร็ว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 ขึ้นรถเร็วว่าต้องล้างมือล้างไม้แล้วไปเลย ไปเร็วขึ้นรถให้ไวให้ไวให้ไว ขุมมีเงินสดอยู่มั้ยบ่เนี่ย ฮะ มีเงินสดนั่นบ่เนี่ย ไอ้หย่อยเด้ ตังอ่ะ มีอย่างร้อยบ่ อ่าอ่าโอเค เร็ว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  คลิปนี้เดี๋ยวฝากกันเท่านี้กันครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ